โดน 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 ผมไม่อยากจะยิงนะครับผมแต่ว่าเรามองเห็นแค่เหลืองๆเราสับมา ว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน
โดน โดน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 พันพันพันปลาพวงเล็ก อุ้ยนั่นอย่าบอกว่าขาดเนื้อนะ เมื่อกี้ดิ้นอยู่เลย อย่าหลุดอย่าหลุด โอ้ยสวะเยอะครับตรงนี้อุ้ยไปแล้วปึ๊ดทีเดียวไปเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ เห็นตัวแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ ปลาพวง มันจะมีไซส์ 6-7 ขีดเนี่ยลอยมา ตัวแรกก็ พลาดซะแล้ว แต่จริงๆน้ำมันก็ไม่ลึกนะฮะนี่ตรงนี้ไม่น่าจะลึกมากอะ แต่ว่าอยากจะดึงให้มันแบบลอยเห็นตัวก่อนแล้วค่อยซ้ำนะฮะ ปลาพวงนี่เป็นปลาที่วิ่งแรงนะฮะพวงปลาบ้า วิ่งแล้วก็ขาดนี่ขนาดตัวไม่ใหญ่มากนะเมื่อกี้นี้ ยังวิ่งยังกับชะโดไซส์โลกว่า อ่ะไม่เป็นไรฮะ ก็สวัสดีครับนะต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามายิงปลานะครับผมมีเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ น่าจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับผม เพิ่งว่างจากภารกิจเนี่ยครับผมก็มาเช็คหมายกันนะครับผมเมื่อกี้ขึ้นมายังไม่ทันได้ ทักทายนะผมก็เจอไอ้ปลาพวงเลยก็สับไปเสียดายก็หลุดไปครับหลุดไปตรงนี้เมื่อกี้ พันสวะเยอะนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ลองดูกันสักพักนะครับผมวันนี้เวลามีน้อยนะฮะแต่ก็พยายามออกมาทำคลิปนะครับผม โอเคครับเสียงดังหน่อยนะครับผมเสียงเครื่องสูบน้ำเทศบาลนะ นี่ครับจะเฝ้ากันนะฮะ โดน โดน โอ้อะไรวะ ป๊าด พาตัวเริ่มยิงไม่โดน ไอตัวนั้นแหละครับตัวที่เห็นตอนแรกอะ แต่คล้ายๆเหมือนปลาดุกมากกว่าดิ โอ้อะไรวะตัดลึกไป โดน น็อก ตัวนี้น่าจะน็อกปลานิลนะมันขาวเลย โอ้ยติดอะไร ร้อยติดผิวเลยอะเฮ้ยไม่ใช่ปลานิลตะเพียน มาสองตัวนะฮะ โอ้ย เอา ใหญ่นับหนึ่ง ปะงาบปะงาบอยู่ จะมีไซส์อยู่นะ มันจะหนักๆอยู่นะ เข้าจุดน็อกเลย เห็นแต่ปากปะงาบปะงาบสองตัว เฮ้ยไซส์สวยครับไซส์สวย ชิบ ว้าแต่นางยีฮะ แล้วมาเกาะอะไรตอนนี้ นี่ไซส์สวยฮะ ปลาตะเพียน แจ๋วครับแต้มแรกของเราฮะหลังจากพลาดไป <laughs> ได้รางวัลปลอบใจ อ่ะเฝ้ากันต่อฮะนี่กำลังจะค่ำแล้วฮะลมก็มา หมานๆครับถึงกันต่อ โดน โดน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  โอ้ปลาอะไรฮุบ นิสะ ปลาตะเพียนคู่กันกับตัวนี้เหรอไอ้โดนเต็มไหม ขึ้นติดผิวเหมือนตัวนี้เลยฮะเหมือนตัวแรกที่ยิงเลย เต็มไหม ถ้าเรายิงโดนไม่เต็มเนี่ยดึงมันชอบขาดเนื้อนะฮะ นั่น พูดไม่ขาดคำ โอ้ เมื่อกี้มันติดแล้วมันพันอย่างเงี้ยครับพอเราดึงปุ๊บมันเหมือนบิดให้เนื้อมันขาดครับ ไปเลยเมื่อกี้นี้ สองตัวเราขาดเนื้อกับปลาพวง นี่ก็ดิ้นใหญ่เลย อะไรนี่ <laughs> หลุดไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ โดน เหมือน <laughs> มันมาเล่นขวดครับ เรียบร้อยโดนโดน โดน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  โอ้ไม่กล้าดึงเลยฮะ กลัวหลุด หรือมันติดเบ็ดขวดเขาแล้วมันไอ้นี้ ไม่นะ โอ้พันแล้วนู่น ดูอะไรครับเป็นขาวๆ สับโดนแล้ว เอาละฮะ หนังชีวิตละ หลังจากขาดสองตัวผมก็ไม่กล้าดึงเลยทีนี้ ติดอะไร อยู่ไหม หนักอยู่นะฮะ ดิ้นใหญ่เลย ปล่อยเยอะออกมาก่อนนะ น่าจะพันกิ่งไม้ละงานนี้หนู หัวขาดเรือฮะ เขาขาวครับเมื่อกี้นี้ เป็นขาวๆสงสัยเป็นปลาดุกตัวนั้นป่าที่ผมยิงครั้งแรกแล้วมันพลาดที่มันล่องตรงนี้ พันแล้วฮะ เดี๋ยวล่ามไว้ก่อนดีกว่าครับผม วันนี้เสียเซลล์นะทำปลาหลุด2ตัวแล้ว <laughs> ยิงโดนแล้วผมว่าพันน้ำมันไม่ได้ลึกมากฮะเดี๋ยวค่อยลงไปเอาตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวผูกไว้ก่อนดีกว่าครับ เอาชัวร์เอาชัวร์ครับ ไม่ไหวหลุดบ่อยก็เสียความมั่นใจฮะ หลอนหลอนหลอน หมานหมานครับผูกไว้ก่อนฮะ โดนไหม ปลาลงไปแล้วเมื่อกี้นี่ ยิงไม่ทันน่าจะข้ามหลังเฮ้ยโดนอยู่ <laughs> นึกว่าไม่โดน โอ้ยหลุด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 จะหลุดแล้ว นิดเดียวจะหลุดแล้ว ตะเพียนเหมือนกันนี่ก็ตะเพียน อย่าหลุดนะเว้ย ปลาดำลงแล้วยิงตามไปนึกว่าจะไม่โดนแล้วฮะ ตรงนู้นก็ตะเพียนแต่ไอตัวนี้เหมือนมันตัวใหญ่กว่าตัวนู้นนะมันเห็นทั้งตัว ก็เลยสับไอตัวนี้กันนะ เอ้ยหลุดไหมเนี่ย เสียวหลุดเดี๋ยว เอามาให้ก่อน กลัวมันโดนไม่เต็มเลยสิครับ เอา หลุดก็หลุดไปเลยนะฮะ มีอะไรต้องเสียแล้วแหละ สาวมาเลยสาวมาเลย ปลากำลังดำลงว่ายิงข้ามนะเมื่อกี้นึกว่าไม่โดนตอนแรก ดูสิ โดนส่วนที่เหนียวไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ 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 ขอ เอ้ยแต้มสองของเรา ไอตัวมัดอยู่นี่ยังไม่ได้ตัวไม่นับนะครับ เฮ้ยโดนส่วนเหนียวอยู่ นึกว่ายิงข้ามหลังอุ้ย ปลาอะไรขึ้น เราก็สมาธิสั้นซะด้วย ปลาอะไรขึ้นกระทักไปหมดเลย <laughs> ดูฮะ ตะเพียน แต้มสอง นึกว่าจะข้ามหลังนะฮะตอนแรกนึกว่าไม่โดนเนี่ยมันๆครับจะชัวร์ละสามแต้มมาไซส์เดียวกันเลย แต่ที่ลอยเป็นปากอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้สับครับไอ้นี่ลอยขึ้นมาก่อน โอเคครับมันๆ แจ๋วครับ โดนไหม โดนโดน โดนไหม <laughs> ล่องมาตะเพียนเล็กครับ ไม่โดน ก็เห็นเงาเงาโดนไหม สับมั่วลงไปเลย แสงหมดแล้วนะฮะ นัดนี้ไม่โดนนะฮะ ร่วงเป็นขาวๆแสงมันเริ่มหมดแล้วนะครับ เริ่มมองยากแล้วฮะ เริ่มมองไม่เห็นละ เห็นลางๆก็สับเลยฮะ ไม่โดน เดี๋ยวมันค่ำแล้วนะครับผมว่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าแสงก็เริ่มหมดแล้วเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวก็มีปลาตัวนี้เราผูกไว้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับผมต้องเผื่อเวลาลงไปเอาปลาตัวนี้ด้วยครับกลัวมันจะมืด มันจะมองไม่เห็นครับก็เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปเอาปลาตัวนี้กันดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าครับโอเคครับขออนุญาตเก็บ สัมภาระก่อนนะครับผมโอเคครับ ลงไปเอาปลากันครับ อ๋อเดี๋ยวค่อยลอยน้ำให้เอา ตึ้งใส่โฟมไว้อยู่นะ เดี๋ยวปลาเราพันอยู่ตรงนู้นครับนี่ผมมีอุปกรณ์ save ตัวเองฮะเดี๋ยวต้องค่อยๆเลาะไปตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับผมโอเคครับ ไม่น่าจะลึกมากครับ โอ้ช่วยได้อยู่ ชึบชึบชึบ โอ้ กิ่งไม้ใต้น้ำเต็มเลย พอดีสิ่งที่ยิงโดนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ผมไม่อยากจะยิงเขานะครับผมนี่ผมปล่อยไปแล้วฮะโดนไม่เต็มนะครับผม ต้องขออภัยที่ไม่ได้ให้ดูภาพนะครับผมเอาเป็นว่าผมปล่อยเขาไปแล้วนะครับผม เป็นสัตว์ที่ผมไม่อยากจะยิงนะครับผมแต่ว่าเรามองเห็นแค่เหลืองๆเราสับมา ว่าปล่อยไปแล้วนะครับผมอันนี้เรียบร้อยละ กลับมาปิดผลงานที่บ้านนะครับได้ ปลาตะเพียน2ตัวครับ
โอ้
อ๋อตะเพียน
อุ้ยใสสวยอยู่นะ
วันนี้ปลาขึ้นดีอยู่นะแต่ผมยิงพลาดเอง
ตะเพียนเข้าเหรอ
ตะเพียนตะเพียน
ตัวเหลืองตัวนึงน่าจะเป็นปลาดุกที่ยิงไม่โดนนะก็เก็บปลาเลี้ยงไม่ได้2 ตัว
วันนี้ตะเพียนเข้า
ใช่ครับส่วนปลาตัวนึงที่ผมลงไปเอาเป็นว่าผมถ่ายให้ดูไม่ได้แล้วกันผมปล่อยไปละ
ไอ้นั่นก็ค่ะ
แค่นั้นแหละไม่เดี๋ยวดราม่า <laughs> ดูหน้าน้องๆยิ้มปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วปล่อยโลละเท่าไหร่นะพี่
คือเป็นปลาที่ผมไม่อยากจะยิงถ้าผมเห็นตัวจริงๆผมก็ไม่ยิงแล้วทีนี้มันเผลอไปยิงไปแล้วก็ปล่อยไปแล้ว
ยิงไม่โดนหรือเปล่า
โอเค
เออยิงไม่โดนเนาะอ่อน
ยิงไม่โดน
เปียกเลยเนี่ย
อ่อนดอย
ลงไปไปเจอขวด
เปียกฟรีเปียกฟรี
เออ
ทำเป็นว่าเดี๋ยว
ขวดน้ำพัดเนาะ
เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไหนว่าปลานิล
โอ้โหเทคนิคก็ เทคนิคชั้นสูงอ่ะ โอ้โหยิ้มใส่กล้องเลย รู้มุมกล้องนะ โอ้แสบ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  โอ้ การหนัก แจ๋ว